สวัสดีครับผมชื่อวิรัตลักเมืองครับทำงานบริษัทครับเป็นพนักงานบริษัทเอกชนครับเมื่อก่อนนี้รู้สึกว่าตัวเองเดินก็เหนื่อยหายใจก็ไม่อิ่มครับกลางคืนนอนไม่หลับครับมันจะมาง่วงตอนที่ทำงานตอนกลางวันครับเวลานั่งอยู่นั่งนิ่งๆไม่ได้นะครับง่วงหลับตาทีไรก็คอยแต่จะหลับครับ ถ่ายไม่ค่อยจะออกมันอืดท้องครับต้องใช้ยาระบายสามวันต้องกินยาระบายทีหนึ่งครับเพราะถ่ายไม่ออกถ่ายออกมาก็เป็นก้อนกอนเหมือนขี้กระต่ายก้อน,นก,ก้อนกอน็เป็ดเป,ดเป,ดเปดงั้นวันไหนถ้ากินเหล้าหรือกินโุลาเนี่ยอืวันนั้นอ่ะถ่ายออกมานี่เลือดสดๆเลยครับแดงติดคอหานตอนนั้น ยังไม่ได้ไปหาหมอเลยก็คิดว่าตัวเองเป็นลิซดวงตอนนั้นนะท้องที่ท้องอืดถ่ายเป็นเลือดนะผมก็ซื้อแต่ยาหมอร้านแกายามากินยาแก้อักเสบแก้ลิซดวงผมก็ซื้อม่รู้ต่อตอนปีห้าแปดไปเช็คโรงพยาบาลพอตรวจเช็คที่โรงงานแล้วมันเจอค่าตับมันขึ้นเยอะไงมันเหนื่อยด้วยผมก็ต้องตัดสินใจไปเช็คที่โรงพยาบาลเลย ตรวจจำอีกทีหนึ่งไปถึงบ้านหมอให้เจาะเลือดตอนนั้นค่าต mm ับ hmm. ขึ job, oh. <ap> ้น400โอ้หมอหมอเห็นก็ตกใจโอ้400เลยเนี่ยถึงขั้นตับวายเลยนะเนี่ยหมอบอกหมอก็เลยนัดอันต์ซาวไปเจอนี่เจอนิ้วในถุงน้ำดีไขมันพอกตับโอ้มาหมดเลยกันนี่เครียดมากเลยครับตอนนั้นเครียดอยู่คนเดียวไม่ได้บอกใครครับ คิดว่าจะรอดหรือเปล่าเนอะลูกก็เรียนหนังสือไม่จบลูกก็ยังเล็กๆอยู่ทำไงวะแล้วก็ภาวนาอยู่ในใจก็ให้ลูกเรียนจบก่อนเธอค่อยตายคิดจนสว่างคนระับวันนั้นกลับไปจากหาหมอมาบอกบอกว่าเป็นรัตตบกเสบสีเล่นเฟซอยู่เล่นเฟซไปเล่นเฟซมาพอดีเจอพี่คนหนึ่ง ก็เป็นโรคปอดระย,ยาสุดท้ายก็เข้าไปถามพี่โพยิตินตัวนี้ผมเป็นโรคตับกินได้ไหมเขาบอกลองมาดูมาปรึกษาดูพี่เขาก็ชวนเข้าไปผมก็ตัดสินใจไปเลยยังไงยังไงก็ต้องกินเพราะลองมาหลายตัวแล้วตัวอื่นก็กินแล้วทรงตัวทรงตัวไม่หายสักที ก็หมดไปหลายบาทแล้วลองมาตัวนี้มั้งกินไปได้สักพักหนึ่งอีกสามเดือนไปตรวจมันลดลงครับลดลงหมดเลยเจอโพนีตินนี่เลยครับช่วยให้ร่างกายผมสดชื่นแข็งแรงขึ้นมาตอนนั้นน้ำหนักแค่ห้สิบเก้าตอนนี้น้ำหนักขึ้นมาหกสิบ็ดหกสิบแปดแล้วเนี่ยกินข้าวได้กินอะไรก็อร่อยครับ ทุกวนันนี้ขอบคุณโคดีตินมากๆเลยครับ